แอดมินของเราตอนนี้ผมรายงานสดๆผมอยู่ที่หน้าหาดกาลนนะหน้าหาด กาลนข้างโรงแรมซาร่าแกนบีชรีสอร์ทภูเก็ต วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก ผมอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะภาคใต้ฝั่งอันดามันบริเวณหาดกาลนนะบริเวณหาด กาลน ตำบลกาลนอำเภอเมืองจังหวัด ภูเก็ต นี่คือบรรยากาศนะบรรยากาศหาดกาลนนะบรรยากาศ หาดกา กาลนตอนนี้ก็ ที่น้ำทะเล ซัด ซัดซัด ขยะ สิ่งสิ่งปฏิกูลนะ สิ่งไปสิ่งปฏิกูลขยะอะไรใบไม้ใบเยอะนะเยอะขยะเป็นสิ่งสิ่งปฏิกูลนี่คือ ภาคใต้ฝั่งมันนะภาคใต้ฝั่งอันดามันก็ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะ ตอนนี้ ว่าตัว ผมมาตัวนะผมมาตัวนะผมมาตัวผมมาตัวนะผมมาตัวผมรายงานสดๆนะข้างโรงแรมท่าแกนบีชรีสอร์ทภูเก็ตนะ ฮะฝั่งนู้นเป็นเป็นหาดปลาได้นะฝั่งนู้นก็เป็นก็เป็นหาดปลาได้ฝั่งนู้นก็เป็นเป็นหาดกระดานะหาดเป็นหาดกระดาแล้วก็หาด ลาไว ว่าตอนนั้นผมมาตอนนั้นลานตอนนั้นผมลานสดๆผมอยู่ว่าที่ หาด กา กาลน ตำบลกาลนอำเภอเมืองจังหวัด ภูเก็ต ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะภาคใต้ฝั่งอัน อันดามันตอนบน ฝั่งอันดามันตอนล่างนะตอนล่างที่หาด กาลน หาดทรายสวยมากนะจังหวัดหาดทรายสวยมากหาดทรายสวยงามมากเลยที่หาดหาดกาลนข้างโรงแรมท่าแกนบีชรีสอร์ทภูเก็ตระดับโรงแรมห้าดาว เต็มนักท่องเที่ยวเต็มด้วยนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเที่ยวถ่ายรูปถ่ายอะไรเลยนะกันเยอะที่มาพักอาศัยอาศัยที่โรงแรมท่าแกนบีชรีสอร์ทภูเก็ตนะตอนนี้บรรยากาศดีนะบรรยากาศดีนะบรรยากาศดีดีนะที่ไปคุณเยอะนะ สิ่งไปคุณเยอะนะสิ่งไปคุณเยอะ ผมนะตอนรายงานสดๆที่หาดกาลนในพื้นที่จังหวัดในพื้นที่จังหวัดในพื้นที่จังหวัด ภูเก็ตนะ ในในพื้นที่จังหวัดภูภูเก็ต ฝั่งอันดามันนะฝั่งภาคใต้อันดามันนะฝั่งภาคใต้อันดามันในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตหน้าหาดหน้าหาดกาลนนะนักท่องเที่ยวนี่เป็นชาวรัสเป็นชาวรัสเซียนะรัสเซียนะมาเที่ยวภูเก็ตประมาณหนึ่งเดือนแล้ว หนึ่งเดือนแล้วหนึ่งหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งก็หนึ่งเดือนเป็นชาวรัส รัสเซียนะนักท่องเที่ยวชาวนี้เป็นชาวรัสเซีย หาดงานสดที่หาดกะรนนะงานสดที่หาดกะรนจังหวัดกะรนพื้นจังหวัดกะรนพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะจังหวัด ภู ภูภูเก็ตภาคใต้ของในภาคใต้ฝั่งมันภาคใต้ฝั่งมันในภาคใต้ฝั่งอันดา ดามัน ตรงตอนนี้จะเล่นน้ำทะเลนะไม่เล่นน้ำลงเล่นทะเลรัสเซีย รัสเซียนะ ตอนนี้ ร้านสดนะผมร้านสดผมอยู่บริเวณหน้าหาดกะรนนะหน้าหาด กะรนตำบล กะรนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะภาคใต้กวางอันดามันบริเวณเช่นนี้ของดนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำทะเลก็ระยะที่ก่อนเนื่องก็เนื่องจากมมศูนย์ทำให้ทำให้คลื่นลมทะเล แรงมากเลย ข้างโรงแรมซาแกนบีชรีสอร์ทภูเก็ตนะของดนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำทะเลบริเวณเช่นนี้บริเวณเช่นนี้หน้าหาดกะรนข้างโรงแรมซาแกนบีชรีสอร์ท ภูเก็ต จะเป็นอันตรายกับนักท่องเที่ยวจะลงเล่นน้ำทะเล นี่ได้ ก็เนื่องจากทำให้คลื่นลมแรงมากเลยบริเวณหน้าหาดกะรนเช่นนี้ไม่มีรายการหรือว่าเจ้าหน้าที่ ดูแลรักษาความปลอดภัย ไม่มีรายการของเทศบาลกะรนดูแลขอให้นักท่องเที่ยวงดเล่นน้ำทะเลก็ระยะนี้ไปก่อน ก็เนื่องจากคลื่นลมคลื่นลมทะเลแรงทำให้น้ำจะไหลเชี่ยว นี่ผมนะผมอยู่บริเวณหาดกะรนนะ บริเวณหน้าหาด กะรนตำบลกะรนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะ นี่คือนักท่องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวท่องอะไรนะที่มาพักของโรงแรมแกนบีรีสอร์ทภูเก็ตนะจะเดินเล่นเที่ยวหาดนั่นแหละเดินเล่นตามริมชายหาดริมอะไรถ่ายรูปถ่ายอะไรกันได้นะฝากครอบครัวมาเที่ยวมาอะไรนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวมาเลยนะชาวยุโรปชาวรัสเซียชาวอาหรับนะที่ที่มาพักมาอาศัยที่โรงแรมแกนความรู้เป็นความรู้เป็นโรงแรมวิลล่านะวิลล่าวิลเลสนะเป็นโรงวิลล่าวิลเลสความรู้ความรู้จะเป็นโรงแรมวิลเลสนะวิลเลสวิลเลสฝั่งนี้จะเป็นหน้ากาลนนะหน้าหาดกาลนตรงข้ามโรงแรมซาร่าแกนบีชรีสอร์ทภูเก็ตระดับโรงแรมห้าดาวขอให้งดนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำทะเลก็อย่าที่ไปก่อนเนื่องจากทำให้คลื่นลมทะเลแรงจะเป็นอันตรายกับนักท่องเที่ยว จะมาเที่ยวในพื้นที่ในจังหวัด ภูเก็ต เดินถ่ายรูปถ่ายอะไรริมหาดได้ห้ามลงเล่นน้ำลึก เกินไปกลัวจะเป็นอันตรายกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักมาอะไรตามโรงแรมดาวโรงแรมกาโลนโรงแรม โนโนเทลหรือว่าโรงแรมพูแมน หรือว่าที่หาด ข้างหาดเนี่ยก็เรียกว่า โรงโรงแรมมัวโตนะมัวโตนะมัวโตนักท่องเที่ยวเยอะกันเราเที่ยวกันโรงแรมมัวโตนะนี่คือสุนัขนะสุนัขสุนัขสุนัขพันแสงรู้นะพันแสงรู้แสงแสง แสงรู้นะสุนัขพันแสงรู้นะ เออปอใต้กว่ามั้ยเรียกว่าเราอยู่ปอใต้กว่ามั้ยเราอยู่ปอใต้กว่ามั้ยปอใต้กว่ามั้ยปอใต้กว่าอันดามันนะภาคใต้กวางอันดามันก็ในที่จังหวัดกันนะก็ในที่ จังหวัดกันสุนัขแสงรู้นะนี่คือสุนัขแสงรู้นะสุนัข แสงรู้จริงๆนะ ภาคใต้กว่ามั้ย ภาคใต้กว่ามันภาคใต้กว่ามันภาคใต้กว่าอันดามันก็ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตรอหาดตัวนะหาดที่หาดกาลุนนะผมอยู่ตอนนะผมอยู่ที่หาด กาลุนตำตำบล กาลุนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นลมทะเลประมาณหนึ่งเมตรนะหนึ่งเมตรเวลาหาดหาด บริเวณที่ หาดหาด กาลุนติดกับหาด หาดพาราไดซ์ หาดกาลุนหาดกาตาและก็หาด ลาวัย นักท่องเที่ยว เที่ยวมาพักปีมาพักมาเที่ยวที่หาดที่หาดกาลงไม่ต่ำกว่าปีละ สองแสน กว่าคนปีนี้นักท่องเที่ยวที่มาพักปีหกนี้นักท่องเที่ยวดังไปประมาณห้าหมื่น กว่าห้าหมื่น กว่าคนลดไปเยอะเยอะ รถรถท่องเที่ยวก็หายไปเยอะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวตรงไหนที่มาเที่ยวหาดหาดกาลนกาอะไรน้อยนะก็นัก ก็นักท่องเที่ยวน้อยนะเบาบางน้อยนะน้อยน้อยโรงแรมต่างๆที่มาเปิดรับ รับนักท่องเที่ยวที่มาเข้ามาพักมาอะไรนะ บางห้องบางอะไรก็ไม่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ บางห้องก็บางบางโรงแรมก็ได้ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในนี้ ก็นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะนักท่องเที่ยวไปเยอะ ตอนนั้นตอนนั้นตอนนี้ผมจะผมงานอยู่หาดอยู่หาดกาลุนนะอยู่หน้าหาดกาลุนตำบลกาลุนอำเภอเมืองจังหวัด ภูเก็ตนะภาคใต้ฝั่งอันดามันนะดูนะภาคใต้ฝั่งอันดามัน ข้างโรงแรมซาร่าแกนบีชรีสอร์ท ภูเก็ตนะระดับโรงแรมห้าดาวนะหาดสวยหาดลาดที่หาดหาดกาลุนนะ ตำบลกาลุนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์บีชรีสอร์ทภูเก็ต นี่คือแม่บ้านนะแม่บ้านของโรงแรมชาร่าเกนบีชรีสอร์ทภูเก็ตนะเก็บขยะนะเก็บขยะบริเวณหาดกะรนนะบริเวณหาดกะรนรักษาสิ่งแวดล้อมนะรักษาสิ่งแวดล้อมบริเวณหาดกะรนนะบริเวณหน้าหาดกะรน ข้างโรงแรมชาร่าแกรนด์บีชรีสอร์ทภูเก็ตนะแผนกแม่บ้านนะแผนกแม่แม่บ้านเก็บไปนะเก็บขยะสิ่งปฏิกูลนะสิ่งปฏิกูลนะสิ่งปฏิกูลอะไรกันนะบริเวณหน้าหาดกะรนนะขึ้นทะเลซัดนะซัดขยะเต็มเลยก็เลยแม่บ้านเก็บนะแม่บ้านหากันอืมก็แม่บ้านของโรงแรมซ่าแกนรีสอร์ท ภูเก็ตนะ